Sugar baby, I love you baby 君がいれば特別な。
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับชมพู่อีกแล้วนะคะ วันนี้ชมพู่มารีวิว ปัดแก้มตัวใหม่ของ Bobbi Brown ค่ะ จริงๆจะมีทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ แต่วันนี้ชมพู่หยิบมารีวิวให้ 2 เฉดสี จะเป็นเฉดสีที่จับคู่กับลิปสติกแล้วปังมากๆเลย ต้อนรับวาเลนไทน์เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาของขวัญให้ตัวเองหรือว่ามองหาของขวัญให้คนรักเนี่ย แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่า 2 สีที่ชมพู่เลือกมาให้เนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ลุคที่ชมพู่จับคู่มาให้ก็จะเป็นโทนที่ได้รับความนิยมมากๆ ก็คือโทนชมพูแล้วก็โทนส้มนั่นเองค่ะ
คู่แรกนะคะก็จะเป็นโทนชมพูแบบลุคคุณหนูสุดๆเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวปัดแก้มสี Blushed Pink นะคะ คู่กับลิปสติกสีแคนเบอรี่ค่ะ
ปัดแก้มตัวนี้จะมี 3 สีใน 1 ตลับ เนื้อเป็นฝุ่นกึ่งครีม เนื้อสีโปร่ง ปัดแล้วทำให้ผิวดูใส ดูเปล่งปลั่ง ยิ่งเป็นโทนชมพูด้วยแล้วก็ยิ่งทำให้ลุคของเราเนี่ยดูหวานขึ้น ชมพู่จะทาคู่กับ Luxe Lipstick สีแคนเบอรี่ค่ะ สีนี้ก็จะออกโทนชมพูอมแดงเล็กๆ ทำให้ลุคของเราเนี่ยดูสดชื่นขึ้น ดูไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป
คู่สีโทนส้มนะคะ สี Blushed Coral คู่กับสี Plaza Peach ค่ะ บอกเลยว่าเป็นโทนส้มที่น่ารักสุดๆ ไปดูกันเลยค่ะ
ในส่วนของโทนส้มก็จะมี 3 สีใน 1 ตลับเหมือนกัน ก็เอาแปรงปัดวนๆ แล้วก็เอามาปัดที่หน้าแก้มเลย สีโทนส้มตัวนี้ก็จะเป็นโทนส้มสดใสนะคะ ชมพู่ก็จะเสริมลุคนี้ด้วยการเอามาปัดคาดจมูก ให้ลุคที่ดูเป็นสาวขี้อายหรือว่าเป็นลุคโทนแบบบ่มแดดก็ได้ ก็จะทาคู่กับ Luxe Lipstick สี Plaza Peach เป็นโทนส้มนูด ด้วยความที่สีแก้มเนี่ยเป็นโทนส้มที่ค่อนข้างชัด ทาคู่กับลิปสติกโทนส้มนูดก็เลยดูเข้ากันสุดๆ ลุคที่ได้ก็เลยดูเป็นลุคของสาวหวานซ่อนเปรี้ยวมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาปัดแก้มและลิปสติกที่เข้ากันเข้ากัน แนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนชมพูหรือโทนส้ม ก็ลองเลือกเอาตามสไตล์ที่ตัวเองชอบเลย
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว ปัดแก้มตัวใหม่คู่กับสีลิปสติกสุดปังค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบ 2 สีที่ชมพู่หยิบมารีวิวในวันนี้นะคะ ใครที่สนใจจะช็อปนะคะ สามารถเข้าไปช็อปได้เลยที่ Bobbi Brown ทุกสาขา หรือว่าช็อปผ่านลิงก์ที่ชมพู่ทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างก็ได้ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ฝากกดถูกใจ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ชมพู่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม IG TikTok ฝากช่องทางการช้อปปิ้ง Bobbi Brown Personal Beauty Shopper กดลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะ